ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ทริปเนี้ยน้องแบมซ้อมเป็นไมเคิลแจ็คสันทั้งทริป เฮ้ย ฮัลโหลเช้าวันที่3นะครับ <laughs> เกือบหายบนรถและกล้องเมื่อคืนก็ไปดูฟุตบอลมาก็เก็บฟุตจากโทรศัพท์ก่อนนะครับผมก็อาจจะภาพอาจจะไม่ชัดตอนนี้เราเดินอยู่กับคนแฮงค์2คนนะครับภาพที่เห็นเมื่อคืนก็น่าจะพอทราบแล้วนะครับว่าอาการตอนนี้เป็นยังไงนะฮะแฮงค์ <laughs> น้องแนทเป็นไงบ้างน้องแนท
ไม่ไหวแล้วจะเหลือง
ไอ้แนทบอกว่าอย่าเพิ่งชวนกูคุย <laughs> แล้วตอนนี้เราก็มาว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ โมอายนะครับผมเป็นที่ท่องเที่ยวของ พี่ๆญี่ปุ่นอันนี้ผมขอให้พี่ไกด์เขา รีวิวโมอายหน่อยว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง
เขิน
<laughs> พี่ไกด์เดินหลบอ่ะ พี่จอยเดินหลบเลยอ่ะไกด์ตื่นกล้องครับไกด์ตื่นกล้องก็โมอายนะครับผมก็ คล้ายๆสโตนเฮนจ์นะครับคล้ายๆสโตนเฮนจ์แล้วก็เนี่ยฮะก็จะเป็นประมาณนี้
เกาะอีสเตอร์
มันเกาะอีสเตอร์ เป็นรูปปั้นที่เรียงราย นี่คือเมื่อคืนเนี่ย ผมลืมกล้องไว้บนรถตกใจนึกว่าจะหายไปแล้วนะฮะเมื่อคืนนี้เราเลิกกันอยู่ประมาณตี 3กว่ายังเก่งนะยังเก่งที่แบบว่าเก่งว่า กินอีกเอาอีกเอาอีกแต่เมื่อคืนเป็นผลการแข่งขันที่ดีของแมนยูนะครับผมก็ชนะอาร์เซนอลไปจากจุดโทษเนาะ สุดยอดวันนี้ plan วันนี้ก็จะมีมาโมอายนะไม่รู้ว่าโรงงานช็อกโกแลตปิดหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวพี่เขาพาไปโรงงานช็อกโกแลตแต่ก็เหมือนปิดปิดเปิดเปิดว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของญี่ปุ่นเขาว่าเป็นวันบรรลุนิติภาวะเขาก็เลยให้ความสำคัญกับผู้ที่บรรลุนิติภาวะคือเขาจะหยุดร้านจะหยุดกันหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้นะครับคือหลังจากที่เราคุยกันอยู่ตัดภาพไปที่น้องแนทนู้นไกลๆนู้นเอาตีนเขี่ยหิมะเล่นแล้วครับคนแฮงค์2คนอยู่ด้วยกันขออนุญาตเก็บบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปก่อนนะครับผมเยโก ต้องบอกว่าแสงที่นี่โกงมากๆนะฮะด้วยความเป็นที่เป็นญี่ปุ่นแสงก็จะโกงเป็นพิเศษฉะนั้นเราถ่ายรูปอะไรออกมาก็จะดูสวยดูละมุนทั้งที่ก็ใช้กล้องปกตินะแล้วก็วันนี้ผมก็น่าจะแชร์ภาพไปประมาณ 40,000 กว่ารูปแล้วหลังจากที่ที่เดียวที่โมอายไอตัวต้นเรื่องจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะนี่ไอตัวต้นเรื่องนะฮะไอนางตัวดี รูปที่เราถ่ายไป 40,000 กว่ารูปนี้คือเป็นรูปที่ใช้ได้แค่รูปเดียวนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูรูปที่ใช้ได้คือรูปไหนแค่นั้นแหละ
เวอร์เวอร์ไม่จริงเลย ทุกค ค่ะหิมะ เย็นมากอ่ะอยากได้รูปแบบเนี้ย เนี้ยแต่มันทำไม่ได้ไง
เย็นมือ
ก็คือถ่ายไม่ติด
แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางไปโรงงานช็อกโกแลตต่อเพราะว่าเปิดแล้ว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 เขาบอกว่า โรงงานช็อกโกแลตเปิดแล้วครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเก็บที่โรงงานช็อกโกแลตกันต่อใช้เวลาเดินทางไม่นานมากเพราะไม่รู้ไงว่าอยู่ไหน เราก็ไม่เคยมาก็เดี๋ยวขอเดินทางกันก่อนนะครับผมเก็บวิวบรรยากาศไว้ให้ดู แน่ อยากให้มากันนะครับเที่ยวต่างประเทศ ปีละครั้งก็ได้ครับ ผมว่า เป็นกำไรชีวิตนะแล้วก็มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตอะผมรู้สึกว่าการเที่ยวต่างประเทศสักครั้งหนึ่งมันทำให้เรา refresh ตัวเองขึ้นเยอะเลยนะ โคตรดีแล้วก็ มาพักเดินหาทานราเมงอันนี้เรียกว่าย่านอะไรโอตารุ
ใช่ติดใกล้ๆรัสเซียหน่อยนิดนึง
อ๋อ
มันจะดังเรื่องของทะเลพวกอะไร
อยู่ย่านโอตารุนะครับผม แล้วก็จะมีของทะเลเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ได้มี
ตอนนี้ผมเดินไปประมาณสักพักหนึ่งแล้วผมกำลังหาปอประทีปทานที่สาขาซัปโปโรอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะมีใครใจดีมาเปิดให้ผมไหมนะฮะ อากาศตอนนี้ประมาณ-3เมื่อกี้สักครู่นี้หิมะก็ตกมาแล้วมีหิมะโปรยๆตอนนี้ก็มีโปรยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถ้าเรามี Heattech หรือมีแบบ อุปกรณ์กันหนาวผมว่าในอากาศที่มันอย่างวันที่ไปเล่น สโนบิลเนี่ยเราก็-10ประมาณนี้ครับแต่ก็ยังทนได้อยู่ ไม่รู้สึกว่าหนาวจนแบบอยู่ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วเราลอง survey หาร้าน ข้าวกินดูนะครับ ร้านอาหารเต็มไปหมดเลย สรุปได้เป็นชาบูนะครับในวันนี้ แล้วก็เป็นหอย หอยมาส่งแล้ว เป็นหอยเชลล์เหรอ
หอยเชลล์
พี่เติ้ลสั่งอะไร
ยังไม่สั่งอะไรเลยครับ
สั่งอะไรกินเร็ว
นี่เราอยู่ที่ Chocolate Factory นะครับ
ชูครีมอะครับอยู่ข้างในซ้ายมือนะครับ
เขาใหญ่ครับ
แล้วก็ชิโร่ขวามือนะครับ
เขาใหญ่หนาวมาก
แล้วก็ร้าน soft cream ร้านนี้
นี่ อากาศที่ Chocolate Factory เขาใหญ่ตอนนี้คือหนาวมากครับฟันออกปากใช่ไหมน้องไกด์
ใช่ครับ
หล่อไหมน้องไกด์
ออกปากครับ
ฟันออกปากเลยนะเดี๋ยวขึ้น IG น้องไกด์ไว้ให้ติดตามนะครับ
ครับ
นี่
CUIDEKUN ครับ
นี่
นี่ มันไม่ค่อยขายของเลยนะ <laughs> ไหนโชว์อะโชว์มีกี่รอบนะ
แค่2 รอบต่อวันเรามาเจอพอดีตอนนี้กำลังจะมาแล้ว
ได้
บ่าย 3เป๊ะ
มาแล้วมาแล้วโชว์มาแล้ว อ๋อ ตูเปิดแล้ว ก็จะเป็นโชว์ กุ๊กทำ ช็อกโกแลตลูกกระต่ายมั้งครับ เป็นวิธีการทำช็อกโกแลต นะครับ ระหว่างโชว์ก็จะมี bubble ฟองน้ำปล่อยออกมาด้วยนะครับผมสร้างบรรยากาศ น่ารักมากขึ้นนะครับใน Chocolate Factory เขาใหญ่ในวันนี้นะครับ
มันมีแค่นี้เหรอ
มองมาโอ้ สวย ครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปถ่ายสนามซ้อมของซันดาเล่ซัปเปาโล นะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอ สุภโชค ของเราหรือเปล่านะพี่เช็คนะ แต่ตอนนี้หิมะตกขาวโพลนไม่น่ามาหรอกผมบอกเลยแล้วเราเข้ามาอยู่ใน Chocolate Factory นะครับผมตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของสาวๆที่เขาช้อปปิ้งช็อกโกแลตไปส่วนเราไม่อินเดี๋ยวจะข้ามไปถ่ายรูป
ก็ยังชั่วราคาเท่ากัน
ที่สนามคาซาเดเล่ซัปเปาโลนะครับผม ช็อกโกแลตเต็มไปหมด หยิบเบาๆนะหยิบเบาๆนะ
ซื้อไปแล้ว2 ชิ้น แต่ดีหน่อยที่ราคาเท่ากันกำลังเสียใจว่ากูรีบซื้อทำไมวะ
กูซื้อทำไมวะ
ตอนนี้กำลังจะไปตามหารสชาติใหม่นะคะว่าคืออะไร
อ่ะหาไปเลยนะเดี๋ยวจะข้ามไปสนามฟุตบอลละ ผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าสนามซ้อมของซาเดเลซัปเปาโลใช่ไหม อ่านนี้มันพูดอย่างนี้หรอวะ นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้เข้าหรือเปล่าเพราะมันเขียนว่า staff only แล้วก็ ใน สนามซ้อมนี่ไม่มีคนเลย ก็เงียบเหงาหน่อยเพราะว่าตกชั้นไป J2 ในฤดูกาลนี้นะ
อืม
แล้วก็นักเตะก็เหลือแค่สุภโชคพี่เจเราก็กลับไปนานแล้วอยากเดินเข้าไปมากเลยนะแต่เดี๋ยวแม่งโดนหาว่าบุกลุกอีกเราก็ได้แค่ยืนชะโงกชะโงกดูสนามซ้อมนะก็เป็นที่ที่คนไทยมาสร้างชื่อไว้ที่นี่นะดีใจด้วยแล้วก็เนี่ยเขาซ้อมกันที่นี่ฟุตบอลอาชีพของญี่ปุ่นก็ขนาดแค่สนามซ้อมยังคลาสสิกเลยนะตึกของสนามซ้อมเนี่ยสวยมากเดี๋ยวเราอาจจะเดินอ้อมไปตรงนู้นแล้วก็ไปถ่ายสนามซ้อมกันนิดหน่อย
อืม
แล้วเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินใน Chocolate Factory ต่อนะครับไป นี่นะครับตึกของสนามซ้อมนี่ ตานกฮูก คอนซาโดเล่ซัปเปาโล ตึกยังคลาสสิกเลยอะสนามซ้อมอะนี่นะครับผม player area ก็จะบอกว่า ในทางเข้าของนักฟุตบอลนะครับที่เข้ามาซ้อมสวยมาก เป็นผมมาอยู่นี่ผมจะขยันซ้อมทุกวันเลย และด้านหลังผมนี่เองนะครับผมเป็นสนามซ้อม ของซาโดเล่ซัปเปาโลนะครับผมทีม ขวัญใจคนไทยอีกทีมหนึ่งก็ได้เนาะแล้วก็เราก็ทำได้แค่ ด้อมๆมองๆเหมือนโจร ถ้าเป็นแถวบ้านนี่คือมามองอย่างนี้กูแจ้งตำรวจจับจริงนะ แต่ก็ตอนนี้ก็สนามซ้อมก็คือเป็นสีขาวนะครับผม ก็เราได้แค่มองแต่ตรงนี้แหละลอง pan ตากล้อง pan ไปดูนี่ พี่โทน pan เลย ปึ๊บเห็นแค่นี้แหละ เพิ่มเติมไหม จะประมาณนี้ นะครับ ก็ไม่มีใครเลยที่สนามซ้อม แอบคิดว่าน่าจะมีช็อปเล็กๆ ไม่แบบเผื่อได้เราได้ช้อปปิ้งบ้าง แต่ก็ ไม่ได้เปิดครับประตูก็เห็นอย่างที่ตอนแรกที่เราเดินไปหน้าประตูเนาะว่า staff only เราก็เสียวๆกลัวว่าแบบเราจะไปทำผิดกฎหมายบ้านเขาโดนบุกรุกหรือเปล่าเนาะแล้วก็ ทำได้เท่านี้ครับผมก็ได้มาแล้วได้มาเห็นแล้วนะครับผมยังไงก็ ฝากเชียร์ยังมีนักเตะไทยอยู่นะครับ ยังมีพี่เช็ค สุภโชคสารชาติอยู่นะครับผมยังไงก็ฝากเชียร์ ซัปโปโรด้วยนะครับไป let's go เอาละครับผม มื้อค่ำของเราก็คือการมาทานปูหิมะนะฮะ เราจะได้ทาน จากการแกะโดยชำนาญจาก เชฟโทนนะครับ แย่สมแล้วที่บ้านเปิดร้านอาหาร
จริงเหรอ
สมแล้วที่เป็นเชฟ แต่ขายข้าวต้มนะ ไม่ได้ขายอาหารทะเลไม่ได้ขายซีฟู้ดแต่มึงแกะปูเก่งอย่างวะ <laughs> น้ำจิ้มเราพกมาเองนะครับ น้ำจิ้มเราพกมาเอง ครับ ส่วนคนที่ไม่ฟังอีล้างข้างอีลมนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นนักมวยคือกรรมการยังไม่ชกนี่คือต่อยแล้ว นี่ครับโอ้สุดยอดนะดูมาดูน้ำจิ้ม ต้องขอบคุณ เจแนทนะครับ จากร้านข้าวต้มลิ้มที่พกมาให้เราด้วยนะครับจนทำให้เรารอดตายในวันนี้
ครับ จับกินได้เลยลูกพี่แกะให้
เป็นพวกขาปูที่
ยังไม่ทันอะไรโดน <laughs> นี่แล้ว
กินเลย
เราตักมาทานนะครับ
มันไม่ กินอะไรกินอะไร
เป็นยังไงบ้าง นี่เป็นการกินปูหิมะครั้งแรกใช่ไหม ถ้ามีการแข่งแกะเนื้อปูชิงแชมป์โลกนี่มึงไปคนแรกเลยกูจะพามึงไป
กูว่าแกะไม่ค่อยสวยนะ เออกูว่าแกะมั่วเหมือนกันนะ
มึงดูชำนาญใช่ไหม
อ๋อไม่ว่ากูทำของทะเลบ่อย
อ๋อเออ
ปลาวาฬมา
อ๋อ
ฉลาม
ปลาวาฬปลาฉลามที่เอาไปขายในร้านนะ ร้านมึงนำเข้าปลาโลมาด้วยไปเนี่ย ภาพที่ออกมาคือน้องแนทคือ เหมือนแฮมสเตอร์อะ ตุยเลย นี่เราเอาหมูมาให้ด้วยนะ เผื่อกินเป็นชาบู เพราะว่าน้ำจิ้มเรา
จริงๆแล้วสายหอยนะชอบกินหอย
นี่เราเอาหอยมาโดยเฉพาะ พี่โทนเป็นผู้เชี่ยวชาญเหรอพี่โทนมาคุณออกตัวแบบเนี้ย นี่ฮะเราต้มแล้วก็แนะนำว่าให้แกะก่อนเอาลงไปต้มนะครับ เพราะว่า
กินอะไรก็ได้นะ
มันจะร้อน นะครับ กินดิบก็ได้กินสุกก็ได้นะครับ หลังจากที่สาวๆยอมแพ้ในการแกะ ก็เป็นหน้าที่ของผู้ชาย กูจะยอมแพ้แล้วแป๊บนึง อีกแป๊บนึงกูยอมแพ้แล้วไม่แดกแล้ว
มาดูตรงนี้กัน
เขาจำกัดเวลาไหม
เหมือนจะจำกัดนะเพราะเขาเป็นรอบๆไง คือตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าใช้มือเดียว
แซ่บแซ่บเลย บอกแล้วว่าชื่อเสียงไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
ป๊าด
การแกะปูแบบนี้นี่คือ
เป็นนักร้องด้วยครับ
ผมเป็นนักร้องที่แกะปูได้นิดหน่อยนะฮะ
ไม่ใช่เมื่อกี้กว่าจะแกะ
เป็นไง
ได้แบบนี้
นี่กว่าจะแกะได้แบบนี้ดู นี่เนี่ยตั้งแต่แกะมาเพิ่งได้เนี่ยเดี๋ยว
อันนี้ไม่อยากหยิบยามันกินยาก
ไอ้เหี้ย อวดเลยอวดเลย
มา ลงหม้อ
ขออนุญาตลงหม้อนะครับปึ๊บ
ช่ำๆไปกันต่อกินกัน
เรียบร้อยนะครับเกลี้ยง ถึงเวลาต้องไปแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วไป let's go เป็นไงบ้างหิมะตกนี่แหละ
นี่แหละที่อยากเจอของจริง
แล้วตกหนักมากสวยสัตว์ โอ้โห
เขาจะอยู่ตรงนี้นะอ้วน ว้า
อาปากอาปากหิมะโชว์หน่อย ทุกคนหิมะตกหนักมาก
โอ้โคตรหนักอ่ะดูดิ
โอ้โหสุดๆโอ้โห
พี่จอยเอาบล็อกไหนดี
ที่สุดเลยครับ
เอาลูกค้าไปบล็อกไหน
เป็นไงสาแก่ใจอีช้อยไหม แล้ววันนี้ผมอยู่เป็นนะผมใส่เสื้อทีมชาติญี่ปุ่น
นี้ดีกว่าเนาะ
อยู่เป็นอยู่เป็น
โคตรสวยเลย
สวยมากนะฮะทุกคน ตอนนี้หิมะเริ่ม
อ๋อตรงนี้จำได้ง่ายกว่า
ละเลงพวกเราแล้ว
เมื่อวานได้แล้ว
ตัดมาดูพี่โทนกับพี่แนท
หน้าร้านเหล้า
โอ้โหของพี่โทนพี่แนทสวยมาก เป็นไงบ้างคนที่ไม่ได้ใส่ <laughs> เทค
อุ่นหมดยกเว้นขา
<laughs> อุ่นหมดยกเว้นขา นี่ถ้าแบบ เป็นอยู่ที่บ้านเราจะเป็นยังไงนะ
ก็คงชินแหละ
ทาปากให้หน่อย ปากซีดมาก
เดี๋ยวหาลิปมันให้ก่อน
บรรยากาศดีมากอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ครับคุณแบมแล้วก็แบตเตอรี่เราใกล้จะหมดแล้วเหมือนเดิม
จริงเหรอ
แบตดูดแบตมากเพราะอากาศเย็น อาจจะถ่ายสลับกับ กล้อง iPhone นะครับเพราะว่าตอนนี้แบตจะหมดแล้ว อาจจะเป็นเฮือกสุดท้ายของมันแล้วที่ได้เก็บหิมะ
เก็บมันไว้เถอะหนูขอสักคลิปหนึ่ง เก็บมันไว้
<laughs> เฮือกสุดท้ายของมันแล้ว 7% แล้วนะครับ
นี่ไงเบียร์ซัปโปโร
โอเค จะต้องเห็นลุงคนนี้นะครับในการถ่ายรูป
ไกด์อยู่ไหนอ่ะ
ไกด์หายชิบหายละ โอเค
พี่โดนไกด์อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวขอพักการถ่ายไว้สักครู่นะครับผม
ไปทางนี้
จะไปดูกันว่าวันนี้เราจะไป ซื้ออะไรกินอะไรกันบ้าง
ครับ ไม่ถึงกับสุกกินแบบนี้มัน
กินแบบมีเดียมแร
ใช่
ใช่
เพราะว่าถ้าสุกมากก็จะเหนียว
จิ้มกับน้ำจิ้มไข่
เอาเนี้ยบอยู่แล้วแหละ
เมื่อกี้พี่โทนบอกพี่ว่าไอสัตว์เอ้ยกูไม่น่าเดินเลี้ยวเข้ามาเลย
เดินไปจีอยู่
<laughs>